อะไรกันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย
อ่ะถึงช่วงเวลาของเราแล้ว
อะไรกันเนี่ย
เอาก็พี่ยังไม่ถ่ายไม่ใช่หรอ
เขาถ่ายไปแล้ว
โอ้โห
record แล้ว อ่ะโอเคพอกดกด record แล้วนิ่งๆกด record นิ่ง
เออเลิศเลิศ
ถ้าเกิดยังไม่ record ทำไง
อะไร นั่นแหละนั่นแหละอะไร
insert อะไรไหมโอเค
record แล้วอย่าจับหนูนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราข้างหลังสักครู่นะคะ
อยู่อย่างนั้นเออบิดอยู่อย่างนั้น
พูดอะไรใหม่
เอาอย่าง
เรื่องเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
โอเคมองกล้องนี้นะ
เอา
อ่ะพี่เต๋อกับพี่ใหม่ทำเรื่องนี้มันมีทะเลาะกันไหมอ่ะเพราะว่าแต่ละคนต้องดูในแต่ละส่วน
เอาละ
ไม่
ยังไม่ถึง
มีมีมีเถียงเถียงมีเถียงเถียงกันครับ
เออ
มีเถียงค่ะแต่ว่า
มี
จะเป็น
จะเป็นเรื่องแบบซีนมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากหนูอยากได้แบบนี้ตาอ่าผู้ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้เลยพี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียดเลย
อืม ครับ
แล้วใหม่ก็จะแบบถ้าใหม่ทักท้วงแล้วแล้วรู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่ใหม่จะมี sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆอะไรเงี้ยก็ใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเขาเคารพผู้ใหญ่ ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
ไม่มีเหตุการณ์นะเกิดขึ้นมาที่รู้สึกแบบว่ารู้เลยว่าพี่เต๋อ
ไม่หรอ
ไม่ไม่ไม่ต้องยอมน้องใหม่
ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
มีบ่อยมากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี้ย เหมือนเขาอะคิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ดว่าที่ภรรยา
ว้าว
ปึ้ง
ก็คือสิทธิ์
คือเขาใช้สิทธิ์นี้เลยเหรอ
เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเครู้มีใช้มานานแหละ
บริบทบริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอา
เออ
กับหนู ใช่ครับพี่จะเลือกอะไร
เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work ว่ะ คือบอกว่าถ้าพี่จะเอาอันเนี้ยก็ไม่ต้องมีหนู
ทำไมทำไมทำไมเหตุการณ์นั้นทำไมใหม่ถึงหงายการ์ดอันนี้ขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ยอมมาโดยตลอด
อันนี้มันกึ่งกึ่งไม่เกี่ยวกับมันมันข้ามข้ามมาเป็น artist management
อ่าฝั่งเรา
ครับคือจริงๆแล้วผมผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำครับส่วนเขาจะดูแล artist management ทีเนี้ย ตัวผมเองก็อ่ะไปก้าวก่ายในส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยในด้าน artist management แต่เขาบอกว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แต่ผมก็ทีเนี้ยมันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละ
แล้วก็เดินห้างกันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่ก็นั่ง หนูก็เลยหันไปบอกว่าโอเคพี่เอางี้นะ เอาแบบพี่ไม่มีหนู
แสดงว่า
แล้วหลังจากนั้นก็เดินห้างชิลเลยค่ะสบายแบบว่า happy เลย
ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผมที่สุด
จริงพี่เต๋อรู้รู้ไหมเด็กเขาไหมว่าถ้าเราพูดอย่างนี้ไปใหม่จะต้องยอม
รู้รู้หมดแหละ
ครับแต่ว่าแต่ถ้าเขาพูดอย่างนี้ผมก็สู้อะไรไม่ได้
ไม่แล้วพี่เต๋อไม่มีไม้แบบให้เด็ดเหมือน
เออยกทั้งกอง production เรามาให้เขาดูว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเปลืองเส้นงบนู่นนี่นั่น
ไม่ไฟหรอสู้ไม่ได้พี่อย่าพยายาม
ไม่ได้
ไม่ไหวไม่รอด
ครับมันเป็นเหมือนทาง
ไม่รอด
เป็นทางที่ไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหวอ่ะ
แล้ววันนี้ใส่ซีทูมาทำไม
นิดนึงครับ
อายุเท่านี้แล้ว
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้
ไม่ได้นะ
อืม
แสดงว่าทางที่ไปต่อไม่ได้ของพี่เต๋อก็คือเขายื่นคำขาดเลยว่าขอใช้สิทธิ์ว่าที่เจ้าสาว
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จบ
เอาจริงๆนะบ้านเนี่ยมันต้อง มีจัดระเบียบนะ
เออ
ว่าใคร
แต่ลำดับความสำคัญ
คุมใครใหญ่จัดลำดับอะใช่
นี่ขนาดยังไม่แต่งเลยนะ
เออนั่นสิ ถ้าแต่งขึ้นมาทำไงอ่ะ
น่าจะหนักกว่าเดิมผมน่าจะโดนหนัก
แค่นี้แค่นี้พี่เต๋อก็ตัวงอแล้วนะ
ครับ
กลัวแล้วนะ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวไหม
กลัว
อ่ะแล้วถ้าในใน part ของ production เขาเข้ามายุ่งกับเรามาหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่ครับไม่เขาเขาก็เขาให้เกียรติผมครับ
ใหม่ให้เกียรติสุดๆ
เขาก็จะเสนอไอเดียเสนอความคิดอะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าผมผมเริ่มดื้อแล้วเขาก็จะแบบถอยเขาจะไม่อ่ะโอเคแล้วแต่พี่อะไรเงี้ย
ใหม่ใหม่ให้เกียรติสุดๆเขาเขียนพันล้านนะพี่หนูสู้อะไรได้
แต่เราไม่ได้เอกพันล้านนะ
เรื่องนั้นถ้าไม่ได้เขาเล่นก็ไม่ได้พันล้านหรอกครับ
เออ เออ เกรงใจด้วยยืนกันเยอะคนนี้รู้สึกไงบ้างการที่เป็นแฟนกันแล้วต้องมาทำงานร่วมกันกับเงินก้อนเดียวกัน
หมายว่าสิ่งหนึ่งเลยคือดีใจเพราะว่าวันที่เราเหนื่อยมากๆแล้วเราอยากจะโยนเราอยากจะหยุดอะเรามีอีกคนหนึ่งคอยรับภาระต่อเลยทันทีก็คือสมมติวันนี้ใหม่แบบว่าไม่ไหวแล้ว shutdown ใหม่ก็มั่นใจว่า partner เขายังรับต่อได้อะไรเงี้ยแต่อันนึงคือเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะเหมือนเรานอนตื่นทุกอย่างสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายที่เรา จบวันเนี่ยมันคืองาน
อืม
มันมีแต่งานไปหมดเลยค่ะดังนั้นมันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยสำหรับใหม่มันไม่ค่อย healthy
อืม
เพราะเราคุยกันแต่งานใช่แล้วเราก็ เหมือนพอเราเริ่มครอบครัวเราก็อยากให้ครอบครัวเรามั่นคงทางด้านอาชีพทางการเงินทางทุกอย่างมันก็เลย pressure ดังนั้นช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมือนเราอะยอมแลก ความเหนื่อยแบบเออการที่เราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน
อืม
ไม่ได้ไปฮันนีมูนไม่ได้ไปไหนเงี้ยเราก็เอามาทำงานเพื่อความมั่นคงเดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าเรา เราสบายแล้วเราก็ค่อยแบบ ก็เที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้จะเป็นอันนึงที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่ชอบคือใหม่ไม่ค่อยได้คุยเรื่องความสัมพันธ์
อืมในกองก็คือไม่มีหวานเลย
มีมีมี
ได้ได้แค่นั่งตัก
ครับ
โอ้นั่นก็เยอะแล้วนะ
กอดหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ ได้แค่นั้น
นั่นนั่นคือน้อยแล้วสำหรับเขา เขาเขาเขาบอกว่าน้อย
มัน
มันมีมากกว่านี้เหรอ
ไม่งั้นไม่งั้นเออพี่ถามใครงั้นถามพี่เต๋อเลยไอ้ที่มันมากๆพี่รู้สึกแบบ
ครับ
มันไม่ได้หมายถึงว่าหนูหมายที่เดี๋ยวเราเข้าใจเราไม่ได้คุยกันไง
คือมันเป็นแบบเรื่อง skinship เรื่องการแสดงความรักยัง
ว่าแบบ ว่าเออ แต่เราไม่ได้คุยกันว่าว่าแบบอาจจะมีลูกไหมหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยคุยเราไม่เพราะเราโฟกัสลูก
มีเต็ม ครับอ่าแต่ว่าใช่ใช่ใช่ ครับ
My Media เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเราเลยไม่ได้คุยว่าแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านอย่างเงี้ยก็จะสร้างบ้านเดือนไหนปีไหนอะไรเงี้ยแบบบ้านชอบแบบไหนไม่ได้คุยไม่ได้มีเวลาคุยกันค่ะ
ครับ ใช่ เพราะว่ามีอันนี้ก่อน
อืมแต่เราก็ willing ที่จะทำอ่ะ
แต่พอกลับบ้านก็ไม่ได้มีมวลที่จะต้องแบบว่าไม่มองหน้ากันหรือว่า
ไม่ไม่
อ๋อไม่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 
ไม่ยังรักกันอยู่
โอเคยังโอเคความสัมพันธ์ดีอยู่
ไม่ไง อาจจะตึงๆ
ยังดีอยู่
ครับได้ได้
ในกองว่าไอ้เต๋อไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ไม่ไม่แต่แค่ตอนนอนอ่ะมันก่อนนอนมันจะแบบเออเดี๋ยวงานเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วตรงนี้ประชุมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้แบบ
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยเราไปเที่ยวสวิตกันนะพี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้แบบที่รักเดี๋ยวเราแต่งตัวคู่กันไปเที่ยวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะค่ะ
แสดงว่ากลับไปถึงบ้านก็คือ เรื่องงานเอาก็คือแบบไม่
นอน
งาน
คุย
ก็อาจจะคิดถึงเนเบิลก่อนแล้วค่อยหลับทั้งคู่อะไรเงี้ยบางทีเก็บไปฝันถึงอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นหนักอยู่เหมือนกัน
ไม่หนักนะแต่ว่าถ้าใครให้ใหม่ทำงานให้รับรองคุ้มค่ะเพราะใหม่ในฝันใหม่กลับไปฝันถึงเลย
ใช่ ทำงานตลอดเวลา
อ่ะแล้วพอวันนี้มันได้
ใหม่ก็หวังว่าวันนี้วันนี้จะแบบปลดปล่อยใหม่ให้ใหม่ได้แบบ
คิดเรื่องอื่น
ได้ไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
เออหลังจากนี้เตรียมแผนยังไงบ้างพอมันซีรีส์มันปิดกล้องแล้วเราจะ
ซีรีส์ปิดกล้องแล้วก็ใหม่ก็อาจจะ เบื้องหลังใหม่ทำเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวใหม่มีหนังค่ะใหม่ก็จะไปบุกหนังของใหม่ต่อก็เริ่มตอนนี้เริ่มเริ่มมีอ่านบทเริ่มไปลงเทปทำเดี๋ยวก็คงจะเข้า character คุณยายอะค่ะเพราะพี่โต้งก็มีการบ้านให้ใหม่ทำก็เดี๋ยวใหม่ก็ต้องไปทำการบ้าน แล้วก็สนุกกับบทนี้ก่อนเลยส่วนพี่เต๋อก็
ผมก็เขียนบทเรื่องนั้นแหละครับ
ก็เขียนบทเรื่องวรนาถด้วย
ครับก็ต่างคนก็ต่างมีสิ่งที่ต้องทำ
ก็ยังอยู่ด้วยกันต่อหมายถึงก็ยังอยู่ใน
work ด้วยกัน
ใช่
แต่พี่เต๋อเขียน
มันหนีกันไม่พ้นคนมันคู่กันนะครับ มันยังไงมันครับ
พี่เต๋อเขียนบทเรื่องอื่นด้วยไม่ใช่แค่วรนาถค่ะ
ใช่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  แต่จะมีหลายโปรเจกต์อยู่
ใช่ก็ก็ ปันปันไปต่อต่อต่อเด็กต่อต่อไปให้เด็กดัง
แต่เรียกว่าถ้าเกิดการทำงานคู่กันอย่างเชื่อมั่นได้ว่าไม่ไม่มีปัญหาผลกระทบกันอย่างแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ว่าให้มันเคลียร์กันแบบเรื่อย
ก็อยากให้แบบอยากให้ไม่มีปัญหาและเป็นอย่างนี้ตลอดไปหมายถึงว่าสร้างโปรเจกต์แล้วถ้ามันมันตอบมันทำให้เราชื่นใจต่อไปเราก็จะได้มีแรงสร้างเด็กรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม ครับ ใช่
สร้างหนัง เนาะเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
อ่าแล้วอย่างตอนนี้แผนแต่งเป็นยังไงบ้าง
แต่งงานยัง plan เหมือนเดิมนะคะ
ยังแผนเดิมยังมีแผนเดิมอยู่ครับ
ไม่ไม่เลื่อนเลย
ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนแผนแผนของใหม่ก็คือ แต่งเหมือนเดิมแต่ว่าแต่งให้สุภาพเรียบร้อยรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะสเกลต่างๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบ
อืม
เหลือหลักสิบ
มีการมีการปรับอะไรสเกลเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือ
ก่อนหน้านี้เป็นภายในเหรอครับเป็นแค่
ก็ต้องก็ต้องใช่เพราะไม่อยากให้
คนสนิท สิบคนมาเป็น
เออกระเลิกหลักหลักสิบ
หลักสิบ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ
หลักสิบอาจจะเก้าสิบเก้าคนก็ได้
อาจจะเก้าสิบเก้าย่า
เป็นหลักสิบ
ก่อนหน้านี้กำหนดไว้เท่าไหร่ที่เราลดสเกล
หลักสิบ
ก็หลักสิบเนี่ยแหละค่ะแต่มันแต่พอเกิดอะไรก็อาจจะน้อยลงมาอีกค่ะ
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่เราจองไว้เตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยมันต้อง
ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อเพราะว่าใหม่เรื่องงานแต่งมันเตรียมมานานมากๆแล้วค่ะแล้วก็แล้วก็เหมือนมันลงล็อกชีวิตเราพอดีในทุกๆทุกๆช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าไม่ได้พลาดช่วงเนี้ยน่าจะ
อืม โอ้มันเออครับมันพอ
น่าจะยาวอะค่ะ
ถ้ามันเลื่อนไปมันจะแบบ
น่าจะเป็นร่างคุณยายวรนาถเดินเข้ามาแต่งงานกับพี่เต๋อก็แบบหน้าตาดูดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะกระทบ <laughs> ใช่มันจะกระทบหลายอย่าง
เพราะเลิกดีมาเป็นอันนี้เลยใช่ไหมสำหรับคู่เรา
อะไรนะจ๊ะ
เลิกดี
เลิกด้วยค่ะแล้วก็
เลิกเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วเลิกส่วนหนึ่งและอีกอย่างคือใหม่เตรียมทุกอย่างแล้ว ก็แบบบินไปต่างประเทศไปไป plan ชุดเชิ้ตเราทำมาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วชุดฝั่งต้องลดลงไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่เราเราเราเอาเอาเอาเป็นว่าเราทำทุกอย่างให้มัน ให้มัน
ไม่ลดแต่พอดี
ไม่ได้พูด เออเราว่าให้มันสุภาพเรียบร้อย สุภาพเรียบร้อยแล้วก็บอกแขกในงานว่าใครสะดวกหรือไม่สะดวกตามใจว่าว่ามาหรือไม่มาได้เลยเพราะว่าเราเรารู้รู้ว่าทุกท่านแบบว่า
ได้เลย ไม่ไม่ซีเรียส ครับ
อยู่ในช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่กำลัง
มันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์
ใช่ค่ะแต่ก็แต่งานมันเริ่มมาหมดแล้ว ได้มีการวางมัดจำมันมีคนที่บินมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ทีมที่เป็นแบบ global มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันเลยค่อนข้างยากที่เราจะ
ใช่
หลีกเลี่ยง
อันนี้อันนี้ใกล้ใกล้เลย
ปีนี้ค่ะ
ปลายปีไง
ใช่ครับปลายปีครับปลายปี
เดือนหน้า
ปลายปี
อะไรนะ
เดือนหน้า
ก็ปลายปีปลายปี
พี่มันก็ไปไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนาะใช่แต่ว่า
อ่ะมาลืนก็ได้อ่ะมาลืนอ่ะ
มะรืนนี้
ผู้เล่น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 
ไม่ได้
ครับ
ปลายเนาะปลาย
แสดงว่าทุกอย่างมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
คือมันเลยมันเลยอยากโยกไม่ได้จริงๆค่ะแต่เราก็จะทำให้
ครับ ใช่ครับ
ไม่กระทบใคร ค่ะให้มันให้เป็นวันของเราจริง
มันมัน มันใกล้เคียงสเกลเดิมไหม หรือว่าสเกลเดิมเล็กกว่าเยอะ
ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันถูก plan ไปเยอะมากๆแล้วมันก็มันก็โดยรวมคือเป็นไปตาม plan จะมีแค่ปรับลดอะไรบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผม
เมื่อไหร่จะใจอ่อนบอกวันสักทีนะ เออที่สอง
เอ้ยวันที่สอง
ไม่หนูเจนซี
ที่สองธันวายี่สิบสองธันวา
อ่าใช่
สองธันวาแน่เลย
สองธันวาเหรอคะ ปลายปีค่ะ
ปลายปี
เออ
เออก็ปลาย
ก็อยู่ในช่วงเดือนธันวาแหละเนาะ
นั่นก็ปลายสุดแล้วค่ะ
ยี่สิบสองธันวา
เออ
เออ
ปลายปี
ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่รู้ ไม่งั้นไม่ถามความพร้อมของเราทั้งคู่ตอนนี้มันเกินร้อยแล้วหรือว่าพร้อมเลย
หอมเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็ได้เลย แหวนมาละ
แหวนมาแล้วแหวน
อันนี้
เอาเลยตรงนี้
ก็มี
อันนี้ใหม่คนเดียวหรือพี่เต๋อพร้อมด้วย
พี่เต๋อใหม่คนเดียวหรือเปล่า
พร้อมพร้อมด้วยครับพร้อมมาก
เผื่อการที่ support ทั้งคู่เลย พูดไทยก็
อยากอยากใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว
เออ
พี่เสริมมาเลยเดี๋ยวหนูบวกเพิ่มให้ คือเราจะไม่มีกดลงเราจะแบบเพิ่มขึ้นไป
นี่ก็เลยไม่กล้าชมอะไรแล้วเพราะตัวชมตัวเอง
กลัว
ใช่
กันอยู่แล้ว
แรงมาก ค่ะก็ขอบคุณมากที่มางานของเราวันนี้
ยัง
ยัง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 งานแคร์เบลเฉย
สองสองนี่ก่อน
นาเบล
ก็งานแคร์เบลไง
แคร์เบล
ก็คือหลังจากนี้ก็คือไปเตรียมตัวเข้าคอร์สกันเลยใช่ไหมครับหรือไม่ต้อง
คะ
เขาจะผ่า
แล้ว
คือพี่คือ มีวันเดียวที่เรานัดมีวันเดียวที่เรานัดกันไปทำหน้าค่ะ
พูดอีกทีเดียวเดี๋ยวก็หลุดแล้ว
มีวันเดียว
ครับ
ที่นัดกันไปทำ
ใช่
ไปดึงหน้าขึ้น มีวันเดียว
เท่านั้นเลย
ในตารางงานที่เรามีค่ะมีวันเดียวที่หนูอ่ะกับพี่เต๋อจะไปดึงหน้า
ใช่
นัดถึงแล้ว
ดึงหน้าด้วยเครื่อง
เลิศ
ใช่ค่ะดึง
ก็คือวันแต่ง
ให้ให้เราไม่ตกเพราะช่วงเนี้ย
ไม่ได้มั่นใจ
ทำงานหนักแล้วมันตกมากเลยค่ะเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยพี่เต๋อก็จะไป
โอ้
ทำงานเยอะ
ดึงขึ้นหน่อยดึง
จริงๆผมไม่เคยไม่ค่อยจะทำอะไรพวกนี้เลยครับแต่ว่าเนื่องจากการแต่งงานก็สำคัญ
อันนี้แสดงว่าถ้าแขกมาร่วมงานแล้วบ่าวสาวก็คือ
หน้าตึง
ให้รู้เลยว่าไปดึงหน้ามาเหรอ
สองขวด
โอ้โห
สองขวดคืออะไร
ข้างละขวดเหรอ
สองร้อย
สองขวดเลยนะโบท็อกซ์นะ
แรงมาก
เออ
ก็
ข้างละขวดนะ
ก็คือขยับไม่ได้
อันนี้หัวเราไม่ได้ยัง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 ไม่ดึงอ๋อโอเค
ตึงแล้วนะ ของเก่ายังเหลือ
โอเคไป
เอาไม่ต่อเหรอ
ขอบคุณครับ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
บอกให้เป็นสุภาพเรียบร้อยในการสัมภาษณ์
เอาฝากแคร์เบลด้วย
อ๋อครับ ฝากติดตามด้วยครับแครเบลครับทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทาง YouTube ของ My Media แล้วก็ติดตามเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน วันดีเท่านั้นนะครับ
ไม่รู้
เหมือนกันเลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะแขกเรือพวกเราตั้งใจมากค่ะฝากด้วยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่ๆเข้ามาดูกันนะ
อะไรนะอะไรมาละเริ่มคุยกัน
ชวนชวน
ครับ
ชวนพี่พี่มาดู
ลูกถ่ายพร้อมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอแบบหวานหวาน
ไม่ไม่ไอ้หนูก็ดูตึงๆอยู่นะตอนเนี้ย
หนึ่งสอง โอเคค่ะตึงดีค่ะ
ก็นี้นะครับหนึ่งสองสาม ก็นี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับแนวตั้งโชว์แหวนหน่อยครับหนึ่งสองสามยิ้ม
อย่ายิ้มอย่ายิ้มยิ้มไม่ได้
ลืมว่ะหนึ่งสอง